สวัสดีวัยรุ่น การวิเคราะห์ที่ตั้งโครงการ Site Analysis
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน
เอ้ามันเป็นปกติของทุกโครงการเลยนะครับ ที่เราได้รับโปรแกรมมาใช่ไหมสิ่งที่เราทำเป็นอย่างแรกก็คือการวิเคราะห์ที่ตั้งโครงการของเราเนาะกระบวนการนี้เราจะถูกสอนตั้งแต่โรงเรียนเลยนะครับ จนจบออกไปเรายังทำกระบวนการนี้อยู่ดีนะครับ สถาปัตยกรรมมันลอยไปลอยมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันต้องอยู่กับที่มันก็ต้องวิเคราะห์ที่ตั้งนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ทีนี้ผมสังเกตเห็นหลาย ๆ ทีแล้วนะครับว่าเด็กวัยรุ่นหลาย ๆ คนเนี่ยก็ทำทำตามกันมาเฉย ๆทำเพราะว่าอาจารย์สั่งทำเพราะว่ารุ่นพี่เขาทำมาอย่างนี้อะไรแบบนี้เนาะซึ่งผมจะขอให้เรานึกไว้เสมอว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยจะมีผลต่อการออกแบบของเราเสมอเสมอเลยเนาะและสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราออกแบบได้ง่ายขึ้น ตรงประเด็นขึ้นดีขึ้นเนาะเราจะไม่ทำไปอย่างนั้นเฉยๆเข้าใจไหม มาเรามาเริ่มกระบวนการวิเคราะห์ไซต์กันดีกว่านะครับในส่วนแรกเนี่ยผมจะเรียกมันว่าการวิเคราะห์แบบทั่วๆไป อีกส่วนหนึ่งจะเรียกว่าการวิเคราะห์แบบเฉพาะเจาะจง หรือว่าเฉพาะตัวไม่เหมือนใครแตกต่างเนาะสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างกันมากนะครับแล้วเวลาใช้ในการออกแบบก็แตกต่างกันด้วยเช่นกันเนาะ ก่อนจะวิเคราะห์นะครับผมขออธิบายเรื่องการนำเสนอการวิเคราะห์ที่ตั้งก่อน เวลาเราจะนำเสนอเนี่ยเราจะเอาที่ตั้งของเราเนี่ยเอาทางเข้าไว้ข้างล่าง หรือว่าจะยึดทิศเหนือก็ได้นะครับ แล้วแต่ส่วนตัวว่าใครจะชอบแบบไหนเนาะส่วนตัวผมเนี่ยชอบที่จะเอาถนนไว้ด้านล่างมากกว่า มันอ่านง่ายดีสะดวกดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผังในแบบเนี่ยเราจะต้องใส่สัญลักษณ์ทิศเหนือไว้ทุกแผ่นเนาะจำไว้เลยนะครับว่าเราใส่สัญลักษณ์ทิศเหนือทุกแผ่นนะที่เป็นผังนะครับในเวลาการ presentation site analysis หรือว่าการ presentation อะไรก็ตามเนี่ยทิศทางของที่ตั้งเราจะหันไปทางเดียวกันนะครับ เราจะไม่วางเอียงไปบิดไปบิดมาเนาะคนดูงงนะครับมันตามไม่ทันเนาะเราจะวางเรียงกันตรงๆแบบนี้ เราจะวางไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่แผ่นเดียวกันหรืออยู่คนละแผ่นก็ตามนะครับ ทั้งการวิเคราะห์ที่ตั้งและการนำเสนอแบบเลยเนาะ เรามาเริ่มการวิเคราะห์แบบทั่วไปก่อน การวิเคราะห์แบบทั่วไปเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการวิเคราะห์แบบกว้างๆ พูดเรื่องกว้างๆก่อนแล้วค่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ เนาะ เริ่มต้นด้วยเรื่องตำแหน่งที่ตั้งหรือว่า location location เนี่ยคือเราจะบอกคนอื่นว่าตำแหน่งของที่ตั้งเราจะอยู่ตรงไหน ไซต์เราอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร ตำบลไหน เขียนเป็นแผนที่คร่าวๆ กราฟิกเล็กๆ ให้คนอื่นเขารู้ เขาเข้าใจตำแหน่งหน่อย อย่าเอา Google Earth มาแปะโดยตรงเลยเนาะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทำกราฟิกมาหน่อย ให้มันเห็นง่ายๆ ว่าไซต์อยู่ตรงไหน จะซูมออกมาไกลแค่ไหนเนี่ย ไปพิจารณาเอาเอง คือตอนเราเรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอาจารย์เขาให้โปรเจกต์เรามา ทั้งห้องทำบนที่ตั้งเดียวกันเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องอธิบายในส่วนนี้เยอะมากก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิทยานิพนธ์หรือว่า thesis เนี่ย แต่ละคนก็จะมีที่ตั้งคนละแบบกันนะครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จังหวัดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม เราต้องอธิบายส่วนนี้ด้วยนะครับ เขาจะได้จินตนาการตามเราออกเนาะ ต่อมา context Context เนี่ยแปลว่าบริบท ไอ้บริบทเนี่ยเราต้องแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศ บรรยากาศบนพื้นที่นั้นว่าที่ตั้งของเราเนี่ยบรรยากาศรอบๆมันเป็นยังไง feeling มันขนาดไหน ถ้าบรรยากาศแบบเมืองเนี่ยเป็นเมืองแบบไหน เป็นเมืองใหม่ๆ หรือเป็นเมืองเก่าๆ ถ้าบรรยากาศแบบป่าเนี่ยป่ามีน้ำเยอะๆไหมหรือว่ามีแต่ดินแห้งๆต้นสนสูงๆหรือว่ามีต้นไม้หลากหลายไปหมดอะไรแบบเนี้ยทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นภาพประกอบตามเราไปด้วยเนาะตรงไหนเป็นไฮไลท์ของชุมชนนี้ของย่านย่านนั้น ตึกสูงแม่น้ำตลาดนัดร้านของชำหรืออะไรก็ตามนะครับที่มันบ่งบอกถึง character ของบริเวณนั้นของย่านนั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องดีต่อโครงการของเรา หรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อโครงการของเรา เราต้อง present ทั้งหมดนะครับ เขียนออกมาชัดๆเลย เราจะได้วิเคราะห์ต่อกันไปได้เนาะ ต่อมา surrounding คือหลังจากที่เราอธิบายบริบทคร่าวๆไปแล้วเนี่ย เราจะพูดถึงสิ่งที่อยู่รอบๆที่ตั้งของเรานะ เอาแค่รอบๆเลยนะครับ ทั้งเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ เอามาให้หมดเลยนะ ตึกข้างๆเราสูงเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ บังที่ดินเราไหม มีรั้วรอบที่ตั้งเราไหม รั้วสูงเท่าไหร่ รั้วโปร่งหรือรั้วทึบ มีเสาไฟฟ้าไหม มีตรงไหนบ้าง อะไรต่างๆที่มันส่งผลกระทบกับที่ตั้งของเรานะครับ เราต้องเอาออกมาให้หมด อธิบายมันออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับ จากแผนที่ของเราที่แบบว่ากว้างๆเนี้ย เราก็จะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ เริ่ม draft ใช่ไหม แล้วก็เอามาทำให้เห็นว่ารอบๆเนี่ยมันประกอบไปด้วยอาคารสูงเท่าไหร่ มีพื้นที่สีเขียวตรงไหนบ้าง มีเสาไฟฟ้าตรงไหนบ้าง มีถนนตรงไหนบ้าง โดยปกติแล้วนะครับ เราก็ต้องทำ surrounding model อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าอาคารรอบๆ หรือว่าบรรยากาศรอบๆของที่ตั้งเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะ จากนั้นเราจะเริ่มพูดถึงข้างในที่ตั้งเราบ้าง อย่างแรกเลยคือขนาด ขนาดของที่ตั้งเรานะครับ แล้วก็ซูมเข้ามาอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็เขียน dimension ของที่ตั้งของเรานะครับ ทุกด้านเลยนะ ทุกเส้นเลยนะครับ เขียนให้หมดเลย แล้วก็คำนวณมาด้วยว่ามีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตร แค่นี้เองไม่ยากหรอกเนาะ จากนั้นเราจะพูดถึง existing existing คือสิ่งที่คล้ายๆ surrounding แหละครับ แต่ว่ามันอยู่ข้างในที่ตั้งของเรา ว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง โครงสร้างเก่า ต้นไม้ใหญ่ หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันตั้งอยู่ในที่ตั้งของเราอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องแสดงมันออกมาให้เห็นชัดเจนว่ามันตั้งอยู่ตรงไหน ห่างจากถนนเท่าไหร่ ความกว้างของมันเท่าไหร่ ความสูงมันเท่าไหร่ ต้องอธิบายของมันให้หมดนะครับ
ต่อไปจะพูดถึง
Topography หรือว่าลักษณะทางกายภาพของพื้น พื้นของที่ตั้งเราเนี่ยแหละ เอียงไหม เอียงมาก เอียงน้อย ความสูง ความต่ำ ความชัน เท่าไหร่ เราต้องเขียนเส้น contour ของ site ไหม เขียนกันเป็นไงใช่ไหม ที่สำคัญเลยนะครับ ที่สำคัญเลยจริงๆนะ เราต้องทำรูปตัด site นะครับ รูปตัดที่ตั้งโครงการเรานี่แหละ มันจะอธิบายเรื่องราวต่างๆของที่ตั้งเราได้ดีมากขึ้น ดีมากขึ้นจริงๆเนาะ ยิ่งเราอยู่ในเมืองด้วยเนี่ย ที่พื้นเราเรียบๆเนี่ย ถึงว่า topography เราจะไม่มีอะไรน่าสนใจก็ตาม แต่ว่าเราต้องตัด site เรายาวออกไปเพื่อให้เห็นอาคารข้างๆ ตึกข้างๆเรา volume ของ space ที่เกิดขึ้นโดยที่เรายังไม่ได้ออกแบบอะไรเลยเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้าง คนข้างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมองเห็นอะไรบางอย่างในที่ตั้งของเราได้ไหม เราจะได้รู้ว่ามันมีผลกระทบต่อความเป็นส่วนตัวของเรามากน้อยแค่ไหน ของดีทำมาด้วย ต่อไปเราจะพูดถึงกฎหมาย พวกกฎหมายผังเมือง กฎหมาย setback F A R O S R อะไรต่างๆเหล่านี้ ขอร้องเลยนะ อย่าไปก๊อปคำพูดมาวาง อย่าไปเอาคำมาวางเฉยๆ ไม่ดี น่าเบื่อ ใครจะไปอยากดูใช่ไหมทำมาเป็นกราฟิกทำมาเป็นกราฟิกง่ายๆ แล้วก็เอาเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงการของเราเนาะ ไม่ใช่เอามาทุกข้อนะครับ เราคัดเลือกมาเฉพาะข้อที่มันโดนกับโครงการเราจริงๆเนาะ อย่าทำกราฟิกแล้วก็ใส่ตัวแปรค้างไว้เฉยๆเนี่ย ไม่เอา ใส่ตัวเลขมาเลย เอาตัวเลขที่มันเกิดขึ้นในโครงการของเราเนี่ย เราจะได้รู้ว่าขนาดสัดส่วนที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเท่าไหร่จริงๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องทำสรุปนะครับ รวบทั้งหมดเลยว่ากฎหมาย setback กฎหมายควบคุมความสูงอาคาร กฎหมาย Open Space กฎหมายอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยนะเราก็สรุปมาเลยว่าโครงการเราเนี้ยขนาดที่ดินเท่าไหร่ Open Space Minimum ต้องมีเท่าไหร่ สร้างได้ Maximum เท่าไหร่ รูปร่างที่สามารถสร้างได้แบบเต็ม max เนี่ยมันเป็นยังไง เวลาเราออกแบบเนี่ยเราจะได้เอาใช้ง่ายๆเนาะเราจะได้ไม่ต้องมากังวักกังวลกับกฎหมายบ้าบอนี้อีกนะครับ ต่อไป climate แดดลมฝนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีหิมะหิมะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องทิศแดดเนี่ยเด็กๆอาจจะชอบเขียนพระอาทิตย์มาจากตะวันออกไปตะวันตกอ้อมใต้เป็นปกติทุกคนเขียนแบบนี้กันหมด แต่รู้หรือไม่ว่าพระอาทิตย์ในประเทศไทยนะครับมันไม่ได้อ้อมใต้เสมอตลอดไปเนาะมันมีบางเดือนที่มันอ้อมเหนือเหมือนกันนะครับแต่ที่เขาเขียนว่าอ้อมใต้อ้อมใต้กันเนี่ยเพราะว่าตอนพระอาทิตย์อ้อมใต้เนี่ยมันเป็นช่วงของเดือนหน้าร้อน มันมีผลต่อการอยู่อาศัยมากกว่าเนาะให้เราเข้าใจจุดนี้ไว้ด้วยนะครับต่อมาพอเรื่องแดดเรื่องแสงปุ๊บมันก็ต้องมีเรื่องเงาด้วยใช่ไหมเราต้องวิเคราะห์มาว่ามันมีเงาพาดลงมาบนที่ตั้งของเราไหมจาก surrounding รอบๆที่ตั้งเนี้ยเงามันไม่ได้อยู่นิ่งๆใช่ไหมล่ะเงามันก็ขยับตามพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะงั้นเราก็ต้องวิเคราะห์เรื่องเงาเนี่ยหลายๆเวลาเลยจะได้รู้ว่าช่วงไหนร่มช่วงไหนร้อนเวลาเราออกแบบนะครับกิจกรรมที่เราวางลงไปเนี่ยช่วงเวลานั้นมันจะร้อนหรือมันจะเย็นหรือมันจะร่มเนาะต่อมาเรื่องลมเอาจริงๆนะเรื่องลมเนี่ยเราต้องดู surrounding ของเราเป็นหลักเลยนะครับต้องดูบริบทเป็นหลักเลยเนาะเด็กๆเนี่ยชอบเขียนเหลือเกินทิศลมประจำปีตะวันออกเฉียงเหนือหน้าหนาวตะวันตกเฉียงใต้หน้าร้อนหน้าฝนผมบอกเลยว่าเฮ้ยดูก่อนอย่าเพิ่งไปเขียนตามเขาคิดก่อนถ้าเกิดว่าไซต์ของเราอยู่ตรงนี้ถามว่าลมมันจะมาตามที่เราเขียนตรงนั้นไหมล่ะมันจะไปมาได้ไงตึกมันบังอยู่ใช่ปะล่ะเพราะงั้นเราต้องดู surrounding ก่อนใช่ไหมนะครับว่ามันมีโอกาสที่ลมมันจะพัดผ่านมาทางไหนได้บ้างผมยกตัวอย่างไซต์ที่อยู่ในเมืองนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในป่าที่ตั้งอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยมีภูเขาไหมมีแหล่งน้ำไหมสิ่งเหล่านี้ก็มีผลกระทบต่อลมทั้งหมดเนาะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายของหมวด general คุณภาพของที่ตั้งตรงนี้เรื่องนี้ผมจะรวมในหลายเรื่องไว้ด้วยกันเลยเนาะให้เราคิดว่าอะไรจะส่งผลกระทบถึงการใช้งานจริงๆที่จะเกิดขึ้นในโครงการของเราอย่างเช่นการเข้าถึงถนน ทางเดินรถทางเดินคนทางเดินเรือความพลุกพล่านของคนเสียงรบกวน มุมมองที่เกิดขึ้นในที่ตั้งอะไรก็ตามที่ส่งผลต่อการใช้งานส่งผลต่อผู้ใช้สอยของโครงการเราเห็นอะไรดีเห็นอะไรไม่ดีเนี่ยให้วิเคราะห์ออกมาให้หมดจบแค่นี้อันนี้คือหมวด general หมวดทั่วๆไปการวิเคราะห์แบบทั่วๆไปเนาะวิธีการเอาวิเคราะห์ไซต์ไปใช้เนี่ยก็ลองคิดง่ายๆอย่างเช่นว่าอันนี้เป็นที่ตั้งของเราตอนเราทำโซนนิ่งเนี่ยเราจัดฟังก์ชันใช่ไหมเราจัดส่วนนอนไว้ติดกับถนนไหมถ้าเราวิเคราะห์ว่าบนริมถนนเนี่ยฝุ่นมันเยอะคนมันพลุกพล่านมากตอนกลางคืนก็คนเต็มไปหมดเสียงรบกวนเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรวางห้องนอนไว้ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็เอาห้องนอนย้ายไปอยู่ไกลๆจากถนนเราจะได้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไซส์เรามันแคบอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะเลื่อนที่นอนไกลออกจากถนนหลักได้เงี้ยเราจะต้องรู้แล้วว่าเราควรจะออกแบบอย่างไรเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านั้นมารบกวนการนอนของคนที่อยู่ในโครงการเราใช่ไหม อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นว่าไซส์ของเราเนี่ยถ้ามองออกไปเนี่ยมันจะเห็นแม่น้ำสวยมากเลยแต่ว่าปรากฏว่ามันมีบ้านร้างมาขวางอยู่เนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ surrounding ของเราแล้วว่ารูปตัดไซส์ของเราเนี่ยบ้านร้างเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ถ้าเราจะมองวิวแม่น้ำเนี่ยเราต้องสร้างพื้นที่เหล่านี้สูงขึ้นมาจากพื้นเท่าไหร่ถึงจะมองเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็จะได้รู้ว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างเนี่ยนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ยกขึ้นมาคร่าวๆเนาะจะได้รู้ว่าที่เราวิเคราะห์ไซส์ไปเนี่ยเอาไปใช้อย่างไรเนาะสิ่งที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะมาส่งผลถึงการออกแบบของเราในตอนสุดท้ายเนาะมันทำให้งานออกแบบของเราเนี่ยมีเหตุผลมีความหนักแน่นมันเป็นข้อโต้แย้งกับลูกค้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีมันเจ๋งอะ่ะแล้วก็เรามีข้อมูลออกมาแล้วด้วยว่ามันเจ๋งอย่างนี้นะมันตอบคำถามเรื่องนี้นะเพราะงั้นการออกแบบของเราเลยมีน้ำหนักมากๆนะครับมันรวมถึงการวิเคราะห์อื่นๆด้วยนะไม่ใช่วิเคราะห์ไซส์อย่างเดียวจบ part แรกอย่าเพิ่งตกใจไปทำไมอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยจริงๆแล้วแต่ละ part เนี่ยเราทำนิดเดียวเองเนาะเราทำไม่ได้เยอะนะครับรูปไดอะแกรมอาจจะเล็กๆไม่ใช่ใหญ่ๆเนาะไม่ได้ทำยากไม่ได้ทำยากขนาดนั้นเอาจริงๆนะผมก็คิดว่าอย่าทำกวาดไปทั่วนะครับเราคิดว่าอันไหนข้อมูลตรงไหนประเด็นอะไรมีผลต่อการออกแบบของเราเนี่ยเราก็ทำเฉพาะส่วนส่วนนั้นเนาะส่วนที่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับโครงการของเราเราก็ตัดออกไปนะครับ มาส่วนที่สองการวิเคราะห์แบบเฉพาะทางส่วนนี้นะครับผมให้ความสำคัญมากกว่าคือการวิเคราะห์เรื่องที่ไปสอดคล้องกับความคิดของเราไอเดียของเราคอนเซปต์ของเราต่อจากนี้ผมจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า intention หรือว่าความต้องการในการออกแบบ การวิเคราะห์ในส่วนนี้นะครับคนอื่นๆจะไม่สามารถนำการวิเคราะห์นี้ไปใช้ในการออกแบบได้เนาะไม่เหมือนกับหมวดทั่วไปเนาะมันเฉพาะทางแล้วมันเฉพาะของเราเท่านั้นมันเป็นประเด็นที่เราสนใจที่ส่งผลรุนแรงกับงานของเราเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นผมมี intention ในการออกแบบว่าเราจะ อะไรดีวะเราจะให้อาคารมีความกลมกลืนกับบริบทแล้วเผอิญว่าที่ตั้งของเราเนี่ยมันไปอยู่ในบริเวณที่มีเรือนไม้เรือนพื้นถิ่นเต็มไปหมดเลยเราสนใจลักษณะสถาปัตยกรรมตรงนี้เราจะเอามาออกแบบอาคารของเราให้มันกลมกลืนกับหมู่บ้านนี้ทั้งหมดแล้วก็เลยมาศึกษาลักษณะทางสถาปัตยกรรมของเรือนพื้นถิ่นเหล่านี้ศึกษารูปทรงศึกษาสเปซศึกษาวัสดุวิธีการก่อสร้างเราก็เริ่มเขียนออกมาเริ่มวิเคราะห์มันออกมาจำแนกประเภทมันออกมาหาลักษณะเฉพาะตัวของอาคารเหล่านั้นเสร็จแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านี้ที่เราได้เนี่ย character ใช้ฟอร์มใช้ space ที่เราศึกษามาเนี่ยมาใช้ออกแบบอาคารของเราทำได้นะครับมันทำได้เนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันสมมุติว่าเราอยากจะให้คนในพื้นที่มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นเราบอกว่าคนในปัจจุบันเนี่ยมันไม่คุยกันแล้วแม่งคนข้างๆบ้านก็ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เราก็ไปดูพื้นที่จริงว่าสมัยเนี้ยมันมีพื้นที่สาธารณะเยอะไหมคนเขาไปชุมนุมกันตรงไหนคนเขาเจอกันได้ยังไงจังหวะแรกคนเขาเจอกันตอนไหนอะไรแบบนี้นะครับไปเดินถ่ายรูปในหมู่บ้านอะไรแบบนี้ปรากฏว่าบ้านแต่ละหลังแม่งสร้างรั้วบ้านทึบปิดทึบกันหมดเลยไม่มีโอกาสที่คนภายนอกกับคนภายในจะได้เจอกันพบปะกันแค่สบตากันก็ยังยากเลยใช่ไหมก็เลยเอาไอเดียนี้กลับมาออกแบบรั้วให้เป็นประตูปิดเปิดได้ปิดในจังหวะที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเปิดในจังหวะที่ต้องการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอก หรือว่าเราจะเปิดหน้าบ้านเราโล่งเลยเพื่อให้คนเดินทะลุผ่านบ้านเราได้ก็ยังได้อยู่นะครับมีคนทำแล้วเนาะตัวอย่างเหล่านี้ผมเอามาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันสมมติเรามีที่ตั้งอยู่ในป่าสายป่าป่าเลยมีลำธารต้นไม้สายน้ำเต็มไปหมดเราจะออกแบบบ้าน intention ของเราคือเราอยากให้คนอยู่เนี่ยเข้าใกล้กับธรรมชาติมากๆอินกับธรรมชาติจัดๆเราก็เลยวิเคราะห์แล้วว่าตำแหน่งไหนของในผืนป่าที่เจ้าของโครงการให้เรามาเนี่ยตรงไหนที่มันมีความเป็นธรรมชาติหลากหลายที่สุดเราดูเราก็เลือกแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมีลักษณะความเป็นธรรมชาติที่หลากหลายมากๆเราก็เริ่มวิเคราะห์ตรงจุดนี้ลงไปมีต้นไม้พันธุ์อะไรบ้างสูงเท่าไหร่ลำต้นกว้างแค่ไหนน้ำไหลทางไหนความลึกแม่น้ำเท่าไหร่ลักษณะดินเป็นยังไงเดินด้วยเท้าเปล่าได้ไหมโขดหินอยู่ตรงไหนจากนั้นไม่พอเคาะเรื่องมุมมองอีกมองออกไปแล้วเห็นอะไรตอนพระอาทิตย์ตกตรงไหนสวยสุดตอนพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนสวยสุดหลังจากที่ผมวิเคราะห์อะไรเหล่านี้ผมก็เริ่มเอามาออกแบบอย่างเช่นว่าเราจะตั้งห้องทำงานลงตรงบริเวณนี้เพื่อจะให้เห็นวิวป่ามองออกไปเห็นวิวชิลๆจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานอยากจะมีทางเดินเลียบแม่น้ำทางเดินเลียบ slope ของที่ตั้งขึ้นไปหาตัวอาคารของเราผมอยากมีห้องน้ำท่ามกลางธรรมชาติที่แบบล้างหน้าแล้วก็เห็นธรรมชาติตลอดเวลาอะไรแบบนี้ก็ได้มีที่นั่งปาร์ตี้ที่ล้อมต้นไม้อยู่หรือว่ามีที่พักผ่อนที่ไปแขวนอยู่ระหว่างต้นไม้ในป่าเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการวิเคราะห์ที่ตั้งไปในทิศทางที่เราต้องการจะออกแบบเนาะการวิเคราะห์ที่ตั้งในลักษณะนี้ เฉพาะทางเนี่ยนะมันช่วยให้เกิดศักยภาพและก็ความเป็นไปได้ในการออกแบบ ให้ความคิดของเราไอเดียของเราเนี่ยจริงมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นเราไม่ได้คิดไปเองเนาะมันเหมือนกับว่าเราตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็พยายามหาโจทย์หาโจทย์ในการออกแบบต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราคิดงานออกเพื่อให้เราคิดงานออกเพื่อให้เราคิดงานออกแล้วก็ตอบคำถามเหล่านี้ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยได้อย่างมีที่มาที่ไปแล้วก็ตรงไปตรงมามีความน่าเชื่อถือ สรุปคือผมแบ่งการวิเคราะห์ที่ตั้งไว้เป็นสองแบบเนาะแบบแรกคือแบบ general การวิเคราะห์แบบทั่วๆไปแบบที่สองคือการวิเคราะห์แบบเฉพาะทางแบบทั่วๆไปเนี่ยคือยังไงเราก็ต้องทำนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะประเด็นต่างๆเหล่านี้มันส่งผลต่องานออกแบบแน่นอนอยู่แล้วส่งผลต่อสถาปัตยกรรมแน่นอนชัดเจนชัวร์แต่แบบเฉพาะทางเนี่ยมันจะส่งผลมากในการออกแบบของเราคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องมีไอเดียก่อนใช่ไหมล่ะเราต้องมี intention ในการออกแบบก่อนการวิเคราะห์เหล่านี้ จึงจะช่วยส่งเสริมความคิดเหล่านั้นนะให้แสดงตัวตนออกมาได้ดีที่สุดงานเราจะเจ๋งจะเท่จะคูลอะไรก็ตามเนี่ยเริ่มกันตั้งแต่วิเคราะห์เนี่ยแหละครับแค่ดูวิเคราะห์ก็รู้แล้วว่างานจะออกมาเจ๋งหรือไม่เจ๋งขอให้จำไว้นะครับว่าการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆเนี่ยเราวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบไม่ใช่วิเคราะห์ไปงั้นนะครับไม่ใช่วิเคราะห์ตามอาจารย์เนาะไม่ใช่วิเคราะห์ตามรุ่นพี่นะครับเราวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบถ้ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับการออกแบบเลยเนี่ย เราทำไปทำไมวะใช่ปะ แค่นี้เลยนะ สงสัยคอมเมนต์ไว้นะครับสวัสดี ทำแล้วก็ต้องได้ใช้ดิวะ